นารูโตะมาแล้วครับผม อันนี้ในคลิปนี้ก็จะเป็นการระบายสีนะคะครูก้อยได้วาดไว้ให้ดูในคลิปที่แล้วแล้วเนาะ ใครดูก็กลับไปย้อนดูได้เลยนะคะ ตอนแรกระบายผมระบายให้ดูแบบช้าๆ ฟินๆเนาะ <laughs> สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดใจกดติดตามกดคอมเมนต์ให้ครูก้อยด้วยนะคะ อ้อนวอนน่ารักมาก <laughs> นารูโตะน่ารักเนาะ ครูก้อยก็น่ารักนะ ระบายเสื้อผ้าด้วยสีส้มนะคะ แล้วก็เรากำลังระบายส่วนที่เป็นผ้าคาดให้น้องอยู่นะ ใช้สีดำนะคะ แต่ว่าเป็นดำที่ไม่ได้เข้มที่สุด เพราะว่าสีที่เข้มที่สุดใช้ตัดเส้นไปแล้วนะคะ สีเมจิกเนี่ยมันจะสีสดมากๆเลย สีดำก็จะมีหลายโทนให้ใช้เลยนะคะ เริ่มจากเทาไล่ดำไป แล้วก็เป็นมีดำเข้มที่สุดด้วย มันก็มีทำให้เรา create ผลงานได้หลากหลายขึ้นนะคะ แล้วก็ระดับของสีเนี่ยก็ให้เราเลือกใช้ได้เห็นไหมจะมีดำออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงด้วย เราระบายสีผิวนะคะ สีผิวเนี่ยระบายเข้มๆลงไปก่อนเลยนะ เพราะว่าสีเมจิกเนี่ยมันจะสดมากค่ะทุกคน ระบายเข้มๆแบบนี้แล้วเรามาดูนะคะ ว่าเราจะทำให้ผิวของนารูโตะเนียนใสกิ้งได้ยังไง ข้ามการระบายผิวไประบายส่วนอื่นก่อนนะคะ นี้ก็เป็นระบายสีเข้มของผิว ก็คือสีน้ำตาลใช้กดน้ำหนักนะคะ ระบายตาให้เรียบร้อย ลากทีเดียวก็เสร็จเลยอะระบายผม อันนี้เป็นส่วนของเงาของผมนะคะ เก็บงานด้วยสีที่เข้มมากๆด้วยสีไม้นะคะ เพราะว่า สีเมจิกเนี่ยแท่งมันค่อนข้างใหญ่แล้วโฟกัสได้ยาก เราก็ใช้สีไม้เก็บ ตอนนี้นี่แหละเป็นเทคนิคที่ครูก้อยภูมิใจนำเสนอเลยก็คือการใช้สีไม้มาลงผิวซ้ำอีกรอบนึงเพื่อช่วยขับผิวให้สว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ไล่ด้วยสีส้มให้เนียนๆอีกทีหนึ่ง ซูมเข้าไปใกล้ๆเลย น่ารักมาก ถ้าเราต้องการงานที่เนี๊ยบมากๆนะคะ เราก็มันจะมีปัจจัยหลายๆอย่างในการทำงานนะคะ เราก็เลือกใช้สีที่ผสมกันได้เลย ถ้าเมจิกไม่ support ก็ใช้ไม้ หรืออาจจะเป็นสีอื่นๆตามใจเราได้เลยนะคะ